วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ณ ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายอรรถนิติ ดิษฐอำนาจ องคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ ออกรับนางชนากานต์ ธีรเวชพลกุล ประธานศาลฎีกา พร้อมด้วยผู้บริหารและข้าราชการ สำนักงานศาลยุติธรรม นำผู้สำเร็จการอบรมหลักสูตร ผู้บริหารกระบวนการยุติธรรมระดับสูง รุ่นที่ ยี่สิบแปด เข้ารับวุฒิบัตรและเข็มวิทยฐานะ จำนวน เจ็ดสิบห้า คน สำหรับหลักสูตรผู้บริหารกระบวนการยุติธรรมระดับสูง หรือ บยส จัดโดยสถาบันพัฒนาข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม เพื่อให้ผู้บริหารระดับสูงในองค์กรกระบวนการยุติธรรม องค์กรตามรัฐธรรมนูญ และองค์กรในภาครัฐ ภาคเอกชน ได้เสริมสร้างความรู้ และวิทยาการด้านกระบวนการยุติธรรม การเมือง การปกครอง สภาพสังคม และสภาพเศรษฐกิจ เพื่อนำความรู้ไปพัฒนาประเทศ ให้บรรลุผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่กำหนด เพื่อประโยชน์ของสังคมและประเทศชาติโดยรุ่นนี้อบรมระหว่างเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์มีโอวาทแก่ผู้สำเร็จการอบรมความสำคัญตอนหนึ่งว่า เป้าหมายของกระบวนการยุติธรรมนั้น คือการอำนวยความยุติธรรมแก่ประชาชนโดยเสมอหน้า การจะบรรลุเป้าหมายดังกล่าวได้จำเป็นอย่างยิ่งที่พี่ที่ผู้มีบทบาทหน้าที่อยู่ในกระบวนการตลอดจนผู้เกี่ยวข้องทุกคนทุกฝ่ายต้องเป็นผู้มีคุณสมบัติพร้อม คือมีความรู้ในตัวบทกฎหมาย มีความแม่นยำในหลักการ มีความรอบรู้ในสถานการณ์ของสังคมและของโลก ตลอดจนเข้าใจระเบียบปฏิบัติต่างๆอย่างแจ้งชัด เพื่อให้สามารถใช้ภูมิรู้ ปัญญาความคิด และวิจารณญาณในการวินิจฉัย หรือตัดสินใจในกรณีต่างๆ อย่างถูกต้องเที่ยงตรงได้ การที่ท่านทั้งหลายได้เข้ามาศึกษาอบรมหลักสูตรเฉพาะนี้เพื่อเสริมสร้างคุณสมบัติในการเป็นผู้บริหารกระบวนการยุติธรรมที่ดี จึงเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมอย่างยิ่ง ทำให้หวังได้ว่าทุกท่านจะนำความรู้ความเข้าใจ มุมมองและวิธีคิด ซึ่งได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในระหว่างการอบรมครั้งนี้ ไปพัฒนาต่อยอดในการปฏิบัติหน้าที่ตามขอบข่ายภาระงานและความรับผิดชอบของตน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของกระบวนการยุติธรรมอย่างแท้จริง